กราบสวัสดีชาวฟีฟ่าโมบายทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมที่กำลังรับชม Laemsing อยู่ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปแนะนำเหมือนเดิมนะครับผมก็น่าจะเป็นอ่าของตำแหน่งแผงหลังแผงสุดท้ายแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่หากันอยู่นะครับก็คือตำแหน่งของ จี เค นะครับผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็กองหลังไม่ว่าเป็นพวก อาร์ บี แอล บี นะครับผมหรือก็ ซี บี ด้วยนะครับผมผมก็จะมาแนะนำให้นะครับผมว่ามีตัวไหนน่าเล่นบ้างนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและเสียนาฬิกานะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก็นักเตะนะครับผมที่ผมแปะมาให้อ่ะเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเลยนะครับที่ผมแปะมาให้ก็จะประมาณนี้นะครับคืออันนี้คือแปะละคัดแล้วนะสามสิบห้าตัวนะครับผมแต่พวกแบบโอเวอร์สูงๆเนี่ยมันก็จะซื้อยังไม่ได้นะครับทุกคนนะครับเนี่ยเห็นไหมพวกโอเวอร์สูงมันประตูตอนนี้ยังหาซื้อยากอยู่นะครับเราก็ต้องไปซื้อแบบโอเวอร์น้อยๆเอามาเล่นกันก่อนนะครับอะไรประมาณนี้นะนะครับซึ่งที่ผมแปะมาให้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยครับเริ่มจากอ่าเบยินเดียเหรอเนี่ยนะครับก็จะมีประตูของแมนยูนะครับแต่ตัวนี้มันไม่สามารถซื้อได้หรอกอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับนักเตะตัวไหนที่โอเวอร์น้อยๆว่าจะเป็นตัวสำรองหรือตัวจริงก็ตามขอแค่อยู่ในสโมสรที่มันใหญ่ๆหรือว่าสโมสรดังๆนิดหน่อยอ่ะไม่ว่าจะเป็นพวก top ห้าของพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยราคามันก็แพงอยู่แล้วครับซึ่งที่ผมแปะมาให้อ่ะอันนี้ผมจะเอาตามหลักเลยนะครับณปัจจุบันนะครับส่วนสูงของผู้รักษาประตูยังมีส่วนจำเป็นและส่วนสำคัญนะในการช่วยเซฟหรือช่วยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมนะสำหรับผู้รักษาประตูนะครับก็ส่วนสูงยังมีความจำเป็นนะครับแล้วก็ค่าพลังอีกอย่างที่เราต้องดูนะครับก็จะมีค่าพลังอ่ะส่วนสูงเลยใช่ไหมนะครับอย่างตัวเนี้ยส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ สองนะครับผมค่าพลังที่จะต้องดูก็คือนี่ครับ สำหรับผมนะ อันนี้คือสำหรับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นการพุ่งตัวการคุมตำแหน่งการรับบอลการตอบสนองการแตะบอลเนี่ยอันนี้ผมพูดจริงๆรู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นชัดขนาดเท่ากับสองอันนี้ครับความเร็วกับความว่องไวเนี่ยทำให้ผมถึงให้มันนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ ถ้าใครเคยเห็นผมเล่นนะครับจังหวะที่กองหน้าหลุดเดี่ยวแผ่นนี้คุณจะรู้นะครับมีใครเป็นไหมกดหนึ่งมาดิใครที่เป็นบ้างเวลาหลุดเดี่ยวไปรู้สึกว่ายิงยากมากกว่าแผ่นที่แล้วแผ่นที่แล้วเนี่ยกดยิงเต็มหลอดไปแทบจะหายแผ่นนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามกดเรียกผู้รักษาประตูออกมาหรือเอาผู้รักษาประตูออกมาในจังหวะที่เรากำลังหลุดเดี่ยวไปยิงปั่นก็บางทีก็เซฟได้แล้วเซฟมันไม่มีแฮนด์ไงครับมันเซฟนอกกรอบมันก็ไม่แฮนด์ยิงเต็มข้อก็เซฟได้นะครับมุมแบบมือประตูผู้รักษาประตูมันออกมาเร็วแล้วมันมันปิดมุมได้หมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับนะซึ่งนี่แหละทำไมผมถึงให้ความว่องไวความเร็วในการวิ่งความว่องไวเนี่ยก็คือเวลายิงเซฟช็อตแรกแล้วก็ลุกขึ้นมาเพื่อจะมาปัดช็อตสองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะอิงตามความว่องไวนะครับส่วนความเร็วในการวิ่งก็คือจังหวะที่ กองหน้าเขาหลุดเดี่ยวไปเรากดลากแบบไอ้ไอ้ปุ่มลูกทูครับแล้วกดเลื่อนลงล่างนะครับมันจะเรียกผู้รักษาประตูออกมาจังหวะนั้นแหละผู้รักษาประตูเราก็จะวิ่งออกมาเร็วนะครับผมก็เพราะว่ามันใช้ความเร็วในการวิ่งในส่วนนี้ด้วยนะครับผมมันก็จะช่วยในการที่แบบมาปิดมุมการยิงของกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ในเวลาหลุดเดี่ยวนะครับอะไรประมาณนี้นะนะครับก็ให้ดูหลักๆก็จะมีส่วนสูงความเร็วในการวิ่งแล้วก็ความคล่องตัวนี่แหละครับที่ผมให้ดูนะก็ ตอนณปัจจุบันผมว่าสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบแปดขึ้นก็ได้ไม่ต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็ได้ครับอย่างตัวหนึ่งร้อยแปดสิบแปดที่ผมแปะมาเนี่ยก็เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยครับดูเด็กอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน เอ่อเนี่ยเห็นปะคือความคล่องตัวความว่องไวมันเยอะครับนักเตะพวกนี้นะครับที่มันไม่ได้อ่าส่วนสูงเยอะมันก็จะได้ความคล่องตัวมาเยอะความว่องไวมาเยอะนะครับส่วนนักเตะที่ตัวสูงมันก็จะได้มันมันก็จะเชื่องช้านะครับมันก็เหมือนกองหน้าเนี่ยเหมือนฮาแลนด์ patch ก่อนโคตรเก่งนะครับแต่ patch ปัจจุบันอ่านักเตะมันยัง over น้อยความคล่องตัวมันยังแบบไม่ได้ปรับ over ยังไม่กระโดดขนาดนั้นมันก็เลยแบบความเชื่องช้าของฮาแลนด์มันก็เลยยังเยอะอยู่นะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกนี้นะครับก็อันนี้คือที่ผมแปะมาให้คือทุกอย่างเลยนะครับผมนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเดวิดโซเลียมิกนอเลตนะครับซานเชสอาดันเมนดี้อูไนซิมอนฟิกเกนแลมสเดลนิกโป๊ป เมนดี้โอนาน่าแคสเตลมาติเนสนะครับเชสนี่บูโนดูเด็กไมเมยองนอยเออร์นิกโป๊ปดอนารุมาโกเบล โอนาน่าปีเตอร์เช็คโอบรักแอนเดอร์สันนะครับโบโน อ่าวันเดอร์ซาสเตอร์เกนเอลิซอนสำหรับผมนะเว้ยเอลิซอนคือเซฟมากมากจะมีวันหนึ่งที่ผม stream ถ้าใครที่ได้ดูตอนนั้นน่ะผมยังอึ้งนะครับมันเซฟแบบเวอร์จริงครับนะครับอันนี้อยากให้ทุกคนไปลองหรือว่าใครที่ใช้อยู่นะรู้สึกว่ามันหนาไหมนะครับเอลิซอนหนามากครับหนาจริงๆผมยิงเข้ากรอบเจ็ดทีอ่ะผมทำประตูไม่ได้เลยยิงแบบมีแต่ลูกหน้าทำประตูได้ด้วยนะอย่างลูกปั่นลูกอะไรเงี้ยมันเซฟได้หมดเลยนะครับเอลิซอนเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากนะครับส่วนยอริสมันจะมีเก้าสิบสาม ใช่ไหมทำไมผมถึงไม่เอาผมรู้สึกว่าถ้าจะไปงบนั้นน่ะมาซื้อเอลิซอนจบกว่าครับผมว่าจบกว่าจริงๆครับรู้สึกว่าแม่งหนามากนะครับผมสำหรับผู้รักษาประตูก็จะประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวตำแหน่งต่อไปไปดูกันว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตำแหน่ง อาร์ บี กับ อาร์ ดับเบิลยู บี นะครับผมสำหรับนักเตะที่ผมแปะไว้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะก็จะมีเดรสนะครับพวกเอ็มบาบูอย่างนี้นะครับที่ผมแปะมาพวกนี้นะครับจะมีบางตัวที่ ซื้อได้หรือว่าต้องซื้อในแบบงบเยอะๆเท่านั้นนะครับผมอย่างเดมากอสตัวเนี้ยผมว่าเล่นได้เลยนะครับซื้อแบบว่าบวกสามบวกสี่อย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมนะเดมากอสอะไรเงี้ยอันนี้เจอบ่อยนะครับผมนะแต่พวก อาร์ ดับเบิลยู บี แผนเนี้ยจะยังไม่ค่อยเจอคนใช้มากนะครับแต่ผมแปะมารวมๆกันแล้วกันนะครับถ้าใครใช้แผน อาร์ บี ก็เลือกเอาตัว อาร์ บี ที่อยู่ในนี้หรือใครที่เล่น อาร์ ดับเบิลยู บี แล้วก็จะเอาไปเล่น อาร์ บี คุณก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ที่เวลาตีบวกขึ้นเม็ดส้มเม็ดแดงอะไรอย่างเงี้ยจะสามารถจับไปยืนได้อย่างโจนาธานคอสเนี่ยถ้าคุณตีขึ้นเม็ดแดงคุณก็สามารถจับไปยืนในตำแหน่ง อาร์ บี หรือว่า อาร์ เอ็ม ได้ใน over ที่มันจะโดนลดแค่สองนะครับผมนะจากสมมุติว่า over ตอนเนี้ยสมมุติว่าเป็นบวกบวกอ่าเม็ดแดง over แปดสิบเอ็ดก็จะเหลืออยู่เจ็ดสิบเก้านะครับผมนะก็ถามว่าลดเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะครับเออก็ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนการเลือกซื้อนักเตะตำแหน่งของแบ็คนะครับไม่ว่าเป็นแบ็คซ้ายแบ็คขวาก็แล้วแต่นะครับการเลือกซื้อหลักๆนะครับให้ดูจากความเร็วในการวิ่งนะครับผมความเร็วนะครับเป็นหลักนะแล้วก็ส่วนสูงนะครับส่วนสูงถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าตัวสูงเนี่ยเกมรับมันจะแน่นนะครับผมเกมลุกมันจะไม่ได้แบบเด่นมากเท่าเกมรับนะครับแต่ถ้าสมมุติว่านักเตะพวกตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้สูงมากไอ้พวกนี้มันจะเด่นมากทั้งลูกลุกแล้วก็รับแต่ว่าบางทีอ่ะมันจะลุกเยอะเกินไปจนลงไม่ทันอันนี้ก็ระวังข้อเสียในจุดนี้ด้วยนะครับของตำแหน่งนักเตะที่แบบตัวเล็กนะครับแต่ข้อดีของตัวเล็กก็คือเวลาวิ่งเนี่ยคือวิ่งเร็วมากนะครับเร็วแบบเห็นได้ชัดมากนะครับผมนะนะครับส่วนนักเตะที่ผมแปะมาให้เนี่ยก็คือทุกตัวในนี้นะครับใช้ได้หมดทุกตัวเลยนะครับถ้าเป็นพวก over ได้น้อยเนี่ย เราสามารถไปตีบวกขึ้นเอาสักเม็ดแดง หรือว่าเม็ดเม็ดส้มก็ได้หรือว่าเม็ดม่วงก็ได้แต่เอาเทนไว้สักสิบเอ้ยเออเอาเทนไว้สักสิบพอนะครับผมนะถ้าขยับขึ้นมาเป็นช่วงแบบพวกฟิมปองอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยผมว่าก็สักเม็ดม่วงนะครับกำลังดีนะบล็อกเกอร์ก็บวกสองบวกสามนะครับเนี่ยฮาคิมมี่พวกนี้นะครับแต่ถ้าขยับขึ้นมาพวกนี้ไม่ต้องไปซื้อเลยครับแบบไม่ต้องตีบวกนะครับใช้แค่เท่านี้ก่อนพอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิมปองเอยซนติเอยหรือว่าคาร์ลอสเบโตเบโตนะครับผมนะถ้าผมเลือกจริงๆก็นั่นแหละก็ตามงบครับนะครับคาร์ลอสเบโตผมว่าเก่งนะเก่งมากๆในตำแหน่ง อาร์ บี นะครับส่วนซนติผมว่าเป็นตัวสมดุลนะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับขึ้นก็ได้เกมรับก็ดีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมนะอาโนตัวนี้ก็ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้แย่นะครับสำหรับอาโนนะครับเคซุนาวาสก็น่าเล่นนะครับเอาเป็นว่านักเตะพวกนี้คือผมคัดมาให้แล้วนะครับผมนั่งคัดมาสักพักอยู่นะครับนะ เพราะว่าถ้าไปเลือกเอาแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ค่อยแบบมันมันมันเดี๋ยวมันนานนะครับผมก็เลยมานั่งคัดให้เลยแบบเป็นตัวเป็นตัวนะครับนักเตะในนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับอยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยจะเอาไปใช้ในทางไหนอยากได้เกมรุกโหดก็หรือว่าเกมรับที่แบบว่าเอามากันเปิดโขกหรือเน้นความเร็วเนี่ยก็ใช้ตัวเล็กๆก็ได้ครับแต่ถ้าอยากรับแน่นๆเน้นเกมรับเป็นหลักเลยเนี่ยใช้ตัวสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าเน้นเกมรุกแล้วก็เกมรับให้ใช้สักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราวๆนี้ครับมันจะเป็นแนวสมดุลนะครับแต่เอาจริงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ยก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะครับประมาณนั้นนะครับผมนะนะครับนักเตะทั้งหมดของตำแหน่ง อาร์ บี นะก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็เมื่อกี้เป็นตำแหน่ง อาร์ บี หรือว่าปีกขวาไปแล้วรอบนี้เราจะมาเป็นตำแหน่งของปีกซ้ายหรือว่า แอล บี นะครับผมในส่วนของ แอล บี ที่ผมคัดมานะครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมรวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวอูโดกี้เนี่ยพวกนี้แหละนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเน้นความเร็วเป็นหลักนะครับค่าหลักๆเลยเนี่ยจะเน้นแค่ความเร็วนะครับผมพวกฝีเท้านะครับส่วนสูงผมจะดูใส่กันบ้างนะครับบวกกับน้ำหนักนะครับเพราะว่าส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยมีผลนะครับนักเตะถึงจะวิ่งเร็วขนาดไหนก็แล้วแต่อ่ะผมยกตัวอย่างฮาแลนด์อีกแล้วกันคุณเห็นไหมมัน เร็วมากแต่เวลาเล่นจริงๆมันคุณรู้สึกไหมว่ามันช้านะครับมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เร็วเหมือน stat เห็นคนบ่นเยอะอยู่นะครับก็เพราะว่าส่วนสูงน้ำหนักเขานะครับผมมันก็เลยทำให้นักเตะตัวนั้นมันเป็นตัวหนาหรือว่าตัวใหญ่ตัวเทอะทะไปเลยนะครับอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็พลิกตัวก็ช้าอะไรอย่างนี้ครับผมก็เลยมาแนะนำว่าเป็นนักเตะที่ความเร็วดีส่วนสูงพอดีกับน้ำหนักนะครับ work rate มันแบบพอดีพอดีนะครับผมนะก็จะมีนี่แหละพวกอูโดกี้นะครับจูราเซกนะครับผมเลกิลอนอองรีนะครับทาเรียฟิโก้พวกทาเรียฟิโก้เนี่ยผมก็เอามาจากอิงจากภาคก่อนด้วยนะเพราะว่าภาคก่อนคือพวกนี้เก่งทั้งนั้นครับสปินนาโซล่าอย่างเงี้ยอเล็กเตเลสนะครับวันนี้อันนี้ stat น่าเล่นครับนะถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับเอสตูเปนานนะครับอันนี้ผมก็ใช้อยู่แต่ผมใช้เป็นปีตัวใหญ่นะนะครับเลกิลอนตัวอัปเกรดนะครับหลุยนะครับผมบาวเด้นะครับเนี่ยฟานกาเซียหรือว่านูโน่เมนเดสอย่างนี้ครับน่าเล่นครับเนี่ยเห็นปะความเร็วนะครับแต่นักเตะเพชรในตมที่ผมมองรู้สึกว่าดีเลยนะคือแม่งเมนดี้ครับ ซ้ายห้าขวาห้าเน้นเท้าซ้ายเป็นหลักสามารถเปิดก็ได้หักเข้ายิงก็ได้นะครับคือผมรู้สึกว่าอันนี้แหละคือเพชรในตมของจริงเว้ยนะครับสำหรับเมนดี้ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำหนักเจ็ดสิบสามกิโลกรัมนะครับผมนะดูค่าพลังต่างๆไม่ได้แย่เลยครับเกมรับก็ดีนะครับสภาพร่างกายก็ดีนะครับผมนะความเร็วก็ได้นะครับผมสำหรับเมนดี้นะครับตัวนี้คือเพชรของจริงครับนะครับมาซื้อได้เลยเนี่ยเนี่ยบวกเนี้ยสักเม็ดม่วงก็ได้ครับจบๆนะครับแล้วก็เอสตูเปนานนะครับเตเรสแล้วก็เนี่ยเดวี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะนะครับคือมันเร็วมากนะครับแล้วก็ส่วนสูงดีด้วยนะครับตัวนี้เล่นในเกมก็เร็วนะครับผมนะครับขยับขึ้นมาก็ไม่พลาดอยู่แล้วครับฮาเวียร์เฮอร์นันเดสครับผมเอ้ยเตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมนะนะครับสำหรับเตโอก็ยังไงผมก็ว่าคุ้มนะครับผมนะก็แจ่มตัวนี้นะครับ ขยับขึ้นมาก็โรเบอร์สันนะครับผมแล้วก็เจ้ากันเซโลตัวนี้ก็สามตัวนี้ก็น่าจะเป็นแพทๆหลักๆอยู่แล้วกันนะ นะครับเพราะว่ามันเกมรับได้ดี work rate มันดีนะครับขึ้นก็ทันบางทีก็อาจจะมีลงไม่ทันบ้างแต่ว่าส่วนมากคือลงทันนะครับขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันนะครับสำหรับสามตัวนี้แล้วก็เดวี่ด้วยนะครับจอร์ดี้อัลบาที่ผมอิงมาจากภาคก่อนคือภาคก่อนเล่นและดีมากครับสำหรับจอร์ดี้อัลบาคือเก่งเลยนะครับส่วนแคปเดวิล่าเนี่ยใครที่มีตัวฟรีก็เอาตัวฟรีมาใช้ก่อนได้สำหรับผมผมเจอมาผมรู้สึกว่าเก่งอยู่นะครับไม่ได้แย่แล้วสำหรับแคปเดวิล่านะสำหรับไอ้แคปเดวิล่านี่นะครับนะแล้วก็ในส่วนของซัมบอตต้าตัวนี้ก็น่าใช้นะครับผมนะสายห้าขวาห้าเหมือนกันสายเน้นเกมลุกนะครับบุกโหดบุกยับยับนะครับก็มาจัดกันได้เลยนะครับสำหรับซัมบอตต้าแล้วก็แอชลีย์โคนะครับผมตัวนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะครับ เอ ไอ ตำนานนะครับโรเบโตคาร์ลอสก็เหมือนกันนะครับ patch นี้เปิดมุม รู้สึกว่าตัวเตี้ยๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยไปยืนในกรอบเขตโทษมากเท่าไหร่แล้วนะครับนะลูกเปิดโขกผมเปิดมุมเนี่ยโดนน้อยมากผมรู้สึกว่าเอานักเตะพวกนี้มาช่วยที่มีความเร็วอ่ะมามาช่วยกันเขาเปิดเราดีกว่านะครับน่าจะคุ้มกว่านะสำหรับผมนะนะครับแล้วก็มาเจ้าคันเซโลแล้วก็แอชลีย์โคล่างใหญ่เลยนะครับก็สำหรับ แอล บี ก็จะมีประมาณนี้นะครับพวกนี้คือใช้ได้ทุกตัวนะครับ over เยอะๆสักเอ่อแปดสิบเนี่ยตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เดวี่ขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ต้องตีบวกก็ได้หรือเดวี่ตีบวกสักสองสักสามก็ได้ครับนะครับแต่ถ้าขึ้นมาแปดห้าจะไม่ต้องตีบวกก็ได้ครับแล้วค่อยเปลี่ยนไปกิจต่อกิจต่อกิจนะครับนะนะครับค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับสำหรับนักเตะพวกนี้นะครับใช้ได้ยาวๆครับอันนี้ confirm เลยอีกเสียงนะครับผมเสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับ แอล บี นะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่ง Center Back นะครับหรือว่ากองหลัง ซี บี นั่นเองนะครับสำหรับนักเตะที่ผมแปะมาผมพูดจริงๆแม่งแปะไม่หมดเยอะมากแต่หาซื้อยากเหมือนกันนะครับผมอ่าเริ่มจากเลยนะครับเนี่ยโฟฟาน่านะครับ over น้อยสุดผมให้เป็นตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นกองหลังที่ยังมีความเร็วอยู่นะครับแล้วก็บลาซี่ตัวนี้นะครับนะขยับขึ้นมาก็จะเป็นพวกนี้แหละนะครับผมฮานชกเปเป้พวกนี้แหละครับคือกองหลัง patch ณปัจจุบันอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่ามันต้องใช้กองหลังที่มีความเร็วนะครับส่วนสูงเนี่ยแต่ก่อนผมจะแนะนำทุกคนใช่ไหมว่าตัวสูงหนึ่ง ตัวเตี้ยหนึ่งแต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่าสามารถใช้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบวกบวกนะครับเน้นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบวกบวกเท่านั้นเลยนะครับความเร็วแต่ขอให้มีความเร็วนะครับอย่างน้อยไม่ได้เร็วแบบว่าถึงขีดเหลืองอ่ะให้มันแบบ สักเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้ากำลังดูดีนะครับผมผมรู้สึกว่าอันนั้นอันนั้นอ่ะกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะครับถ้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะทำไมผมถึงต้องบอกว่าให้เน้นความเร็วเพราะว่า patch ปัจจุบันมันคือ patch เปิดโขกนะครับแต่ patch ตะกอนนะครับของซีซั่นที่แล้วช่วงท้ายๆนะครับมันคือ patch ของการเปิดโขกซึ่งเราก็ต้องใช้กองหลังที่มันตัวใหญ่เพื่อมากันลูกเปิดโขกด้วยแล้วก็กันลูกแบบว่า lane change อะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เลยมันก็เลยจะมีแบบหลากหลายวิธีที่เราจะใช้เข้าใจไหมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าผมแนะนำก็คงมีแค่วิธีนี้แหละครับที่แบบให้ใช้กองหลังที่มันมีความเร็วเพราะว่าถ้าใครที่เล่นบ่อยๆอ่ะจะจะเจอลูกที่แบบว่าเขาสไลด์นะครับกองหลังเขาสไลด์ดักบอลซึ่งอันนั้นเขาไม่ได้กดสไลด์เองนะครับคือมันเป็น เอ ไอ ของนักเตะมันช่วยสไลด์นะครับผมนะถ้านักเตะมันพลิกตัวไม่ทันถ้ามันล้มสไลด์ได้มันก็ล้มสไลด์นะครับผมนะก็คือนักเตะพวกที่มีความสมดุลพวกอะไรอย่างนี้แหละความว่องไวอะไรสูงด้วยนะครับผมมันก็จะช่วยเราในส่วนตรงนี้นะครับผมก็เลยแนะนำว่าเป็นนักเตะที่มีแต่ความเร็วๆนะครับความเร็วนะครับที่ผมแปะมาในทุกตัวเลยครับผมเจอผ่านมาแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแทบจะแปดสิบจริงๆนะครับนะ อย่างตัวเนี้ย มันโคตรเร็ว ผมเล่นในเกมเจอมาไม่รู้ว่ะคือเป็นกองหลังที่ตัวใหญ่แต่มันมันเร็วแล้วมันเก่งนะตัวนี้เนี่ยมาร์คโปรอะไรเนี่ยนะครับผมเจอมานะครับ นะสล็อตเตอร์เบกอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับอาคันจิกวาดิโอกวาดิโอผมก็ใช้เอ้ย อ่าอินิโก้มาติเนสอย่างเงี้ยอินิโก้ผมใช้ปีเขียวอยู่นะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้ปีนี้แต่เก่งจริงๆสำหรับอินิโก้มาติเนสผมใช้ผมยังติดใจเลยนะครับเอนดิก้าอย่างงี้ครับสกิเนียนะครับสกิเนียก็มีอยู่ในทีมผมอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นโตโมริวันเดอร์เวนวันเดอร์เวนตัวนี้คนใช้เยอะนะครับคนใช้เยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ความเร็วมีนะครับแล้วก็ส่วนสูงได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นจอห์นสโตนวารานมาติเนสคิมมินแจเป็นอีกตัวหนึ่งที่ top แรงๆใช้กันเยอะมากนะครับสำหรับคิมมินแจ นะครับลูดิเกอร์อย่างนี้ครับนะเนี่ยมันเป็นกองหลังที่มีความสูงแต่มันมีความเร็วนะครับแล้วก็กุนเด้นะครับอินิโกมาติเนสเนี่ยปีนี้ที่ผมใช้นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นพวกอารูโจอะไรอย่างนี้ครับอาราโคนะครับก็เอาจริงๆนะครับถ้าใช้เนี่ยแปดสิบห้าขึ้นไปไม่ต้องตีบวกก็ได้นะครับผมผมพูดจริงๆเลยแปดสิบห้าขึ้นไปไม่ต้องตีบวกแต่ต่ำกว่านั้นขอสักบวกให้มัน over ถึงแปดสิบห้าแล้วกันนะครับยังต่ำเนี่ย over สักแปดสิบห้ากำลังดีนะครับผมสำหรับแดนหลังตีบวกอะไรก็แล้วแต่ครับขอแค่ over รวมๆแล้วประมาณแปดสิบห้านะทุกคนนะนะครับเนี่ยขยับขึ้นมาสกิเนียพวกนี้นะครับหรือตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือมาคินยอสนะครับผมผมว่าตัวนี้แจ่มแน่นะครับแล้วก็พวกเนี่ยแคมเบลริคาโดคาวันโยมาเกตนะครับนะคิมมินแจตัวนี้นะครับเฟอร์ดินานลูเบนดิอาร์ตอันนี้ก็เก่งมากเหมือนกัน work เลยแหละนะครับสำหรับลูเบนดิอาร์ตนะครับอืม แล้วก็อันนี้ข้ามมาอีกฝั่งนะครับก็จะมีลูซิโอตัวเนี้ยในเกมเก่งมากเจอมากับตัวครับคือ ค่าพลังอะไรมันไม่มันไม่ได้ดูดีเวอร์นะแต่เล่นในเกมคือเก่งจริงๆครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะ เอ ไอ หรืออะไรด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ยก็ดีไม่ดีก็ดูจากตรงนี้เอาละกันนะครับแต่เวอร์จริงๆเวอร์มากนะครับนะแล้วก็โคเลอร์ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเฮียโร่ตัวนี้ก็ใช้ได้ผมก็ว่าเก่งอยู่คานาวาโลถ้าจะใช้ตัวนี้ผมว่าขยับขึ้นมาแล้วเล่นเป็นเนต้าก็ได้นะครับโรลองบองอันนี้ก็ยังเก่งนะครับผมคาวันโยนะครับร่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าใครแบบอยากเล่นนะนะครับคอมปานีคอโดบาอันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าจะเล่นมาเล่นเนต้านะครับปูโยก็ไม่ค่อยแนะนำครับบาเลซี่ผมแนะนำว่าเชียร์ไปเป็นเฮียโร่เลยนะครับส่วนถ้าหลังที่เป็น top rank ต้องใช้จริงๆก็คือมาลดินี่แล้วก็ฟานไดนี่แหละครับที่เก่งมากๆนะครับที่เก่งมากๆเลยนะก็คือฟานไดเก็บภาคพื้นให้เอ้ยอ่ามาลดินี่เก็บภาคพื้นฟานไดเล่นลูกกลางอากาศให้แต่ฟานไดมันมีความเร็วในตัวอยู่แล้วครับก็เลยไม่ต้องห่วงในเรื่องของการแบบว่าโดนพลิกโดนอะไรนะครับก็เลยรู้สึกว่าณปัจจุบันหลังที่ดีที่สุดสำหรับผมก็น่าจะเป็นฟานไดแล้วก็มาลดินี่ครับที่ยังเล่นอยู่นะนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับการแนะนำนักเตะไม่ว่าเป็นกองหลังนะครับ ซี บี ประตูหรือว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะประมาณนี้นะครับหากชื่นชอบหรือเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับนะหรือจะเป็นกำลังใจมากๆก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมหากอยากสนับสนุนนะครับก็สามารถทักมาเติมเกมได้ที่เพจแหลมสิงห์นะครับหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้แหลมสิงห์หนึ่งหนึ่งสองสามนะครับผมมีทุกเกมนะครับเกมมือถือทุกเกมเลยนะครับสามารถทักมาสอบถาม rate ได้นะครับผมนะนะครับฟีฟ่าโมบายนี้ก็รับเติมนะครับทุกแพ็คเลยนะครับทุกแพ็คของทุกเกมนะครับขอแค่เป็นเกมมือถือนะครับหรือว่า Valorant อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมจบขอบคุณมากครับ